ไปหาคนแกล้งเยอะว่ะ
ดีวะ
แกล้งอ่ะ
เฮีย
อยากแกล้ง
น่าเบื่อเฮีย
น่าเบื่อเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เหี้ยเป๋มึงนั่งขวางทางทำไมวะ
เออคนจะขึ้น
เออทำไมต้องแกล้งเราอ่ะ
เฮีย
มึงนั่งแกล้งอ่ะ มึงดูถามนี้มึงสู้กูได้ไง
เฮ้ยเดินช้า
มึงทำไมวะ ฮะทำไมวะ
แกล้งข้าวเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราไม่ดิ
ขึ้นเราขึ้นดีกว่า
เออไอ้เหี้ย เฮ้ยออกเรื่องดูทางไม่ดิเหี้ย
เฮีย
เป็นไรเพื่อน
ข้าโดนแกล้ง พวกสามคนแกล้ง
อีกแล้วเหรอวะ ไปเพื่อน เขาเรียนกันเลย
เอาเฮ้ย เพื่อน เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยวะ
เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราแกล้งมันอยู่ไหมเราไม่มีอะไรทำด้วย
เบื่อได้ไหม
เออเราไม่ดิ
ดิ
เฮ้ยพวกมึงเฮียอะไรกันวะ
เฮ้ยเหี้ยมึงหลอกตัวแทนเหรอ
เพื่อนกูอ่ะ
เหี้ยเรื่องของมันขาเป๋ อย่ามึงปกป้องมัน
คนมันแกล้งไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
นั่ง
สู้ไม่ได้เลยเป๋
เฮ้ยมึงเสียงดังเลยวะ
เอ้ยมึงมี
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
มึงเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวร้อนเพื่อน
กันวะ
เพื่อนกันด้วยเหี้ยไปเถอะวะ
ทำเรื่องกันเลย
ลงอ่ะ
เราเข้าบ้านกันดีกว่าเพื่อน
ไปเถอะเราเรื่อง
เฮ้ยเจอกันเพื่อนเจอกันเพื่อน
เจ๊บ้า
ไปเพื่อน ไอ้นี่ว่าไอ้เป๋เหี้ยมึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะ
เหี้ยเป๋เล่นแบดนี่หว่าเหี้ย เฮ้ยเอาสักทีดีวะ
เออมึงรู้ป่ะที่นี่ถิ่นกูนะเว้ย
หมั่นไส้ว่ะ
มึงตลก
ต้องเล่นเหี้ยต้องเล่น
อุ้ย
ไอ้สัส
อะไรเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ที่มันกัดหัว
เหรอ
เออหัวไปแล้วเพื่อนวะเหี้ยไปดีกว่าไปดีกว่า
เอาพาไปหา คุณหมอนะ
เพื่อน
เหี้ยแม่ง
คุณนะเว้ย
เฮ้ยไปดีกว่าเพื่อนไปดีกว่าเพื่อน
เหี้ยแม่งแกล้งเออว่ะเหี้ยมันเอาอีกแล้วเหี้ยไปดูคลิปดิ เออเหี้ยมันชอบแกล้งกันวะ
เราจะมีปัญหาเลย
กูว่าเราต้อง ไอ้นี่นี่ว่ะ
เรารอ
โหเป้า เพื่อน เต็มเลยเพื่อน เออนี่ ไปเข้าบ้าน เราทำแผลให้นะเพื่อน
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มี
โหลไอ้เจี๊ยบเป๋ มึงอยู่ไหนวะ
เหี้ยดิ
มึงดิมึงดิหันดิหันดิ หันดิหันดิ
ไม่เลย
มึงดิเหี้ยมึงออกมาดิมึงออกมาดิ
เอามาดิ
มึงออกมา
มาดิเหี้ย
ไปเลยสัตว์เอาไปเลย
เฮ้ยเหี้ย เป๋ายังไปแล้วเอาเพื่อน
เป็นไรวะเนี่ย
เปลี่ยนสีพวกมันมากระทืบกูอีกแล้วอ่ะ
รู้ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อนรู้เพื่อน เหี้ยแล้วมึงเอาไงเนี่ย
ตัวบอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะไปฟ้องครูอ่ะ
แต่มึงบอกไปมันก็เรื่องไม่จบหรอกมันก็คงจะมากระทืบมึงเหมือนเดิม ยังไงก็แล้วแต่ไว้เพราะกูคงพูดมากแล้ว
เฮ้ยมีเพื่อนอะไรยาดมมาดมหน่อยดิ
เหี้ยหอมจัดตรงตัวเนี้ยของเพื่อนมา
เฮ้ย เฮียเจอเฮียตัวประหลาดอีกแล้ว
เหี้ยสลัมเหี้ยพิการไอ้เหี้ย เฮ้ยพ่อมึง
เฮียเป๋สั่งมานี่ดิเฮ้ย เฮียอะไรมึง
เสียท่ากูใส่
ได้ดูเว้ย เจ็บไอ้สัตว์ รองเท้าแตะ ลงวิ่งลง วิ่งเอาของ เอาของ กางเกงมา
เพื่อนช่วงนี้ก็เศร้ามาเลยเพื่อน มึงโดนใครทำมาเนี่ยเพื่อน
ตอยนนท์มันบ่อน้ำก็สกปรก เฮ้ย เป็นไงวะไอ้เค สติหายซ้าย ซ้าย เฮ้ยไม่หายใจว่ะโทรหาพยาบาลเลยเพื่อน
ฮัลโหลครับนี่กู้ภัย107ครับ อะไรครับพบศพคนจมน้ำเหรอครับ ที่ไหนครับ อ๋อครับเดี๋ยวจะรีบไปครับผม ไหนครับไหนครับ
นี่ครับพี่
ออกไปก่อนครับออกไปก่อนครับ ตามเลยกลวยนะครับ
วะ
พี่น้องช่วยพี่ยกหน่อยน้อง
พี่เปานี่ว่าพี่เพื่อนผม
เฮ้ยออกไปก่อน
พี่เพื่อนผมพี่
ออกไปก่อนน้อง
พี่เพื่อนผม
ฮัลโหลเพื่อน ใช่เหรอ บ้า จริงเหรอเพื่อนไปเลยนึง
เปาเพื่อนตื่นดิ
ออกไปก่อน
พี่เพื่อนผม
ออกไปก่อนน้อง
พี่เพื่อนผมพี่
น้องออกไปก่อนน้อง ออกไปก่อนเอาน้องช่วยพี่ยกหน่อยน้องพี่
ไม่ดี
ไอ้เปา ไอ้เปาพี่อะไอ้เปา
น้อง
เฮ้ยไอ้เปา
น้อง
ไอ้เปาตื่นดิ
ก่อนน้อง ออกไปก่อนครับ
ไม่จบแล้วเพื่อน
พาตัวไปขึ้นรถ
จากเหตุการณ์กลั่นแกล้งจึงทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดมีปมในใจจึงฆ่าตัวตาย
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจน